สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ห้า คน เกียรติบัตรศาสตราจารย์เกียรติคุณ หนึ่ง คน ประกาศเกียรติคุณรางวัลนักวิจัยนวัตกรรมสร้างสรรค์รุ่นใหม่ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง คน และทุนภูมิพลประเภทรางวัลเรียนดี สิบสี่ คน และประเภทส่งเสริมการศึกษา สิบสี่ คน ในปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกรวม สามพันเก้าร้อยสิบห้า คน จากนั้นพระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแล้ว ถือได้ว่าเป็นผู้รู้ผู้มีความสามารถเพียงพอที่จะออกไปประกอบอาชีพการงาน เพื่อสร้างความสำเร็จแก่ตนเองและส่วนรวม ในการทำงานสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญนั้น นอกจากจะต้องมุ่งกระทำแต่เฉพาะการงานที่สุจริต และเป็นประโยชน์ไม่ก่อให้เกิดโทษเสียหายทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นแล้ว บัณฑิตควรตระหนักด้วยว่าคนเราแม้จะมีความรู้ความสามารถสูง แต่ก็ไม่อาจสร้างความสำเร็จทุกสิ่งได้โดยลำพัง หากต้องได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากผู้อื่นฝ่ายอื่นอย่างพร้อมเพรียงด้วย บัณฑิตจึงต้องมีความเฉลียวฉลาดในการประสานสามัคคี ประสานประโยชน์กับทุกคนทุกฝ่ายที่ทำงานร่วมกัน ถ้าประพฤติปฏิบัติได้ดังนี้ กิจการงานที่ทำก็จะดำเนินลุล่วง และสำเร็จผลประโยชน์แท้จริง คือเป็นความเจริญมั่นคงทั้งแก่บัณฑิตเองและแก่ประเทศชาติพร้อมทุกส่วน